ให้เพลงเพลงนี้ มันหิวใจของเธอ แม้ว่าต้องเจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร ให้กอดของฉัน ส่งผ่านเพลงนี้ไป แม้ไม่มีใครเธอก็ยังมีฉันอยู่ ข้างเธอ
น่ารักกว่าเธอตอนนี้ ก็คือเธอในวินาทีถัดไป หยุดมองเธอแทบไม่ไหว บอกหัวใจอย่าคิดไกลเกินกว่านั้น
เอาใจลงไปเล่นเองก็เจ็บเองทุกทีเตือนกี่ครั้งก็ยังไม่ฟังสุดท้ายใจพังเอาใจลงไปเล่นเองก็เจ็บเองทุกทีก็แค่รักคนที่รักเรามันยากเกินไป ใช่ไหม
เย้
เย้ สวัสดีค่
ต้อนรับซาร่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
DoubleBam แล้วก็JIXGOนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราน่าจะขึ้นไปยืนบนเวทีเรายืนตรงนี้แล้วกัน เรายืนตรงนี้ได้เรายืนตรงนี้ได้อ่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวแล้วก็เพลงที่เมื่อกี้ร้องไปเพราะว่าแต่ละคนร้องเพลงของตัวเองด้วยครับผม
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ DoubleBam จากค่ายMarrนะคะ เพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อว่าน่ารักกว่าเธอตอนนี้ก็คือเธอในวินาทีถัดไปค่ะ
เฮ้ยเราเหรอ
เฮ้ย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 
ใช่
อ๋อไม่ชื่อเพลงชื่อเพลงชื่อเพลง
เขาหมายถึงคนฟังทุกคนแหม
sorry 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 โอเค มา
สวัสดีค่ะ JIXGO จากค่ายMarrค่ะ เพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงฮิวใจค่ะ
อ๋อฮีลใจ
ฮิวใจฮิวใจ
ใช
รักษาใจอย่างเงี้ย่นะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ SarahSalola จากค่ายMarrนะคะก็เพลงที่เพิ่งจบไปสักครู่ก็เอาใจลงไปเล่นเองค่ะ
เอาใจลงไปเล่นเอง
งั้น
เอาใจลงไปเล่น
ขอถามแต่ละคนถึงเรื่องของเพลงตัวเองดีกว่าไหมเพราะเอาจริงๆตอนนี้เนี่ยการที่ได้เจอ3คนมารวมตัวกันเขาเคยแบบเหมือนมี
ครับผม เออ
cover เนาะสำหรับเพลงโต๊ะริมอยู่
ใช่
และใครที่อยากฟังเดี๋ยวตอนแบบท้ายรายการเดี๋ยวเราจะมีแบบมาเซอร์ไพรส์ให้ฟังกันด้วยแต่เจาะแต่ละเพลงของแต่ละคนดีกว่าเมื่อกี้ซาร่าพูดอยู่เพลงของซาร่าเนี่ยเห็นบอกว่าทำทุกขั้นตอนเลย
อ่า ครับผม
ใช่ค่ะอ๋อจู้โอเคโอเค
โอเคจู้
ก็จริงๆแล้วคือปกติก็จะลงไปทำในงานหลายๆงานแบบทุกขั้นตอนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเพลงเนี้ยทำมากกว่าปกติก็คือ produce ด้วยแล้วก็
อืม
แสดงเองด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าไง arrange เองด้วยอะไรเงี้ยค่ะกับทีมของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วมันยากง่ายต่างกันไหมคะ
มันก็ยากอยู่ค่ะ ยากเพราะว่าเขาเรียกว่าไงเรา อ๋อมันเป็นแนวเพลงใหม่ด้วย
อืม
ที่เราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้พี่เซนต์มา feat ด้วย
ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนแต่ว่าก็สนุกดีค่ะท้าทายดีอะไรเงี้ยค่ะ
อา แต่จริงๆ
ก็ได้ร่วมทำในหลาย ๆ ขั้นตอนของการทำเพลง่นี้นะฮะ
ใช แต่ถ้าพูดถึงซาร่าต้องบอกเขาเป็นเจ้าซิงเกิลนะเพราะว่านี่ซิงเกิลที่6แล้วใช่ไหมคะหรือ7
เออๆ
ใช่ค่ะ 6 7 ค่ะ7 ประมาณ7
6 6 7 แล้ว
เออ
นี่ปล่อยมาหลายซิงเกิลแล้วใช่ค่ะคุณ
นี่จะเป็นอัลบั้มแล้วนะ อีกนิดหนึ่งได้อัลบั้มหนึ่งแล้วนะ
ถูก
อ้าวมาที่ฮีลใจบ้างดีกว่านี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็เป็นเพลงแนวช้าๆนะคะเป็นแบบว่าให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อันนี้เราก็แต่งเองมีส่วนในการทำด้วยไหมฮะหรือว่าจริงๆเราร้องอย่างเดียวหรือว่ายังไงฮะ
อ๋อเปล่าค่ะเป็น พี่พัดค่ะพี่พัดวงมีนเป็น
เป็นเพลงใน
ครับผม
คนแต่ง
โปรเจกต์ของทางค่ายอยู่แล้ว
ใช่เป็นเพลง
อ๋
ด้วยใช่
ในโปรเจกต์ค่ายชื่อโปรเจกต์ฮิวใจค่ะ
อ ครับผมครับ
แล้วก็ของหนูเอามาร้องเป็น cover version
อ่า
อ๋อ I see
ก็เลยแบบได้ฟังเสียงใสๆเพราะๆอีกหนึ่งเวอร์ชั่นของเพลงฮิวใจ
เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันอีกหนึ่งสไตล์
ใช่
นะฮะอ่ะเข้ามาที่
ค่ะ
DoubleBam บ้างเมื่อกี้จะเรียกแบมแบมขอโทษ
ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยเพราะว่ามันก็เหมือนกับแบมแบมกับ DoubleBam เนาะ
ใช่ใช่
พูดถึงเพลงของเรานิดนึง
ก็เพลงแบมส่วนใหญ่จริงๆแล้วเพลงที่แบมเคยปล่อยมามันจะเป็นเพลงเศร้าหมดเลยเพลงอกหักจริงเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่แบมแต่งด้วย
อืม อืม
ใช่ก็เป็นเพลงรัก
ครับ
ชื่อว่าน่ารักกว่าเธอตอนนี้ก็คือเธอในวินาทีถัดไปจริงๆมีคนให้คำนี้มาให้คำนี้มากับแบมแบมรู้สึกว่าเฮ้ย
โอ้โฮ เออ ไม่แต่ว่ามันเป็นคำที่มันติดหูแล้วมันก็รู้สึกแบบว่าพอฟังแล้ว
มันน่ารักมากเลยนะ
ใช่พอแบมได้ยินคำนี้คำแรกอ่ะมันก็ฮัมเป็นเพลงเลยว่าเฮ้ยเพลงนี้มันต้องได้เป็นเพลงแล้วอะไรเงี้ยคำเนี้ย
มันจี๊ดอะ มันจี๊ดเลยอะ เออ ครับผม
แพรวๆจริงแพรวๆ
นี่
เออ
<laughs> เดี๋ยวแต่เมื่อกี้บอกว่าแต่งเองแล้วก็ได้คำมาใครให้คำมาคะ
มีคนให้มา
เอ้ย
อาแต่ว่า3คนนี้จริงๆก็คือมาร่วมงานกันเนี่ยในโปรเจกต์นี้ก็คือสนิทกันอยู่แล้วใช่ไหมมีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าสนิทกันและอยากจะเมาท์กันแต่โดยปกติไปทุกรายการผมว่าเขาก็จะให้เมาท์ว่าคนนู้นทำอย่างนี้ทำมีเรื่องอะไรที่ประทับใจแบบเซอร์ไพรส์แบบสุดๆเลย
อ่ะซาร่าเริ่มเลย
แบบเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่า DoubleBam เนี่ยจะใส่ถุงเท้าแล้วแบบย้วย
เดี๋ยว
อะไรแบบนี้อะไรยกตัวอย่างเฉยๆ
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องนั้น ฉันว่าต้องได้จากคนนี้เล่าสิคะ
หนูก็ไม่ได้เป็นคนอะไรอย่างนั้นนะคะแบบว่า
อ่ะสักหนึ่งสักหนึ่ง
พูดได้ใช่ไหมพี่แบม
พูดเลยพูดเลย
อาๆๆๆ
ไม่พี่ <coughs> คือพี่แบมเป็นคนน่ารักแบบว่า
อืม
คืออ่ะล่าจะเขาเรียกว่าไงคนนี้เด็กสุดแล้วก็ล่ารองลงมาแล้วก็เป็นพี่แบมแต่ว่า
ค่ะ อ่ะพี่เป็นพี่ใหญ่
พอมาทำงานด้วยแล้วเนี่ย เรียงใหม่
เรียงใหม่
คนนู้นเด็กสุดคนนี้คนกลางนี้น่าจะเขาเรียกว่าไงเขามีความแบบว่า เขาโตแล้วแต่ว่าเขามีความแบบเด็กแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเป็นความคิดการกระทำของเขามันดูแบบเฮ้ยนกแนกนกแนกอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดี
คือแบบ
อ๋
ไม่ด้วยความที่ว่า
งุ้ยงุ้ยใช่ไหมงุ้ยงุ้ย
อ
พอเราทำงานอ่ะแบมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยคิดมากไงคะไม่ค่อยเครียดเราก็เลยเป็นคนสบายๆซาร่าเขาก็เลยจะดูแบบมีวุฒิภาวะดูเป็นพี่คนโตอะไรอย่างเงี้ย
อา อาๆๆ อ๋อดูขรึมกว่าเรานิดหนึ่ง
ใช่เราก็เลย
อ่า
ล่นตัวเองลงมาเป็นน้องคนเล็กแล้วกัน
อ๋
อ่า
แบบสร้างอย่างอื่นให้มันสร้างความเฮฮา
อ contrast กัน
ไม่ต้องให้น้องแบบเครียดอะไรอย่าง
จะได้สมดุลไง
ใช่เขาแย่งตำแหน่งกันไง
เงี้ย ส่วนคนนี้ให้เขาแบบ
พี่ใหญ่ไปเลย
เป็นพี่ใหญ่ไปเลย
เฮ้ยแสดงว่าเขา
จิโก้บ้างดีกว่า
อืม
JIXGO เนี่ยคือ น้องแบบทรงน่ารักน่ารักอ่ะแต่ว่าชื่อเนี่ยคือ JIXGO ขอเดาว่า
อ่า
JIXGO สะสมมีดสปาร์ต้า
ไม่ใช่ ไม่มี หรือมีจริงๆJIXGO หรือมีจริงๆ
เพราะว่าชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมาดีกว่า
เออ
ก็เป็นคือจริงๆอะชื่อเล่นของหนูคือชื่อครีมค่ะคนละแบบคนละส่วนกับแบบ JIXGO เลยแต่ว่าชื่อ
ครับผม เออ เออ
JIXGO นี่คือบอกว่ามีแฟนคลับเขาตั้งให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาตอบคำถามหรือเวลาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเฮ้ยทำไม
ครับผม
JIXGO จังเลยอะ
อ๋อก็เลยเป็นที่มา
ทำไมเป็นอย่างงี้ทำไมเป็นคนอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่ไม่จริงค่ะจริงๆหนูเป็นคนแบบว่า
เป็นคนน่ารัก
เป็นคนน่ารักค่ะ
เป็นคนน่ารัก
อ้าวนี่น้องคนกลางไง
น้องคนกลาง
พี่ใหญ่คนกลางคนเล็ก
อ่า
ขาดพี่ใหญ่จะต้องเมาพี่ใหญ่ไหมหรือไม่ต้องแล้ว อู้ด้วยสายตาของสองคนคือแบบ
มีอ่ะ
จริงๆ
มัน
เอา
มีแต่
มีอ่ะ
สักคนละประโยคก็ได้นะ
มีเรื่องจะชมดีกว่าค่ะอย่างที่แบมบอกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง
ยังไงคะคุณ
หนูน้ำตาไหลนะ
เข้มงวด
ครับผม
หนูน้ำตาไหลแล้ว
เอ้ยเข้มงวดแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีจริงจัง
จริงจังตั้งใจ
อืมใช่
มากใช่แบมก็รู้สึกว่านี่เป็นข้อดีของซาร่ามากๆเลยใช่
มันก็เลยทำให้เขาเกิดความน่ารักเนอะเวลามารวมตัว
อ๋อ นะฮะ
ใช่ค่ะใช่
กันในโปรเจกต์นี้
แต่ว่า3คนนี้คือพอมารวมตัวกันแล้วมันมีเคมีอะไรบางอย่างที่มันน่าสนใจมันมีความสมดุลนะฮะแล้วก็คือผมเชื่อว่าแฟนๆนะก็น่าจะอยากจะเห็นโปรเจกต์พิเศษต่อๆไปจากนี้อีกจะมีโปรเจกต์อะไรที่3คนนี้ทำร่วมกันเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ไหมฮะ
คิดว่าต้องมีแน่นอนค่ะ
มี
ใช่เพราะว่าผลตอบกระแสตอบรับ
แน่นอนแต่ว่า ยังบอกไม่ได้
หรือว่าเริ่มแล้วแต่ว่ายังบอกไม่
ดีเนาะ
อุ๊ย
ได้
เฮ้ย
ยังไม่เริ่ม
ไม่รู้เหมือนกัน
เลิกลากเลิกลากอยู่
ยังไม่เริ่ม เลิกลากแต่ยังไม่เริ่มค่ะ
แต่คิดว่ากระแสตอบรับดีน่าจะมีแน่นอน
มีแน่นอนค่ะมีแน่นอน
น่าจะมีแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นแฟนๆของทั้ง3คนก็รอนะฮะ
ใช่ค่ะ
ติดตามกันให้ได้นะคะสำหรับ3ช่องทางแล้วก็รวมไปถึงของค่ายMarrเองด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวทิ้งท้ายเมื่อกี้เราบอกไว้อยู่แล้วนะว่าเราจะมีเพลง
ครับผม
cover โต๊ะริมมาให้ได้ฟังกัน
โต๊ะริมใช่ไหมเป็น cover เพลงดังที่น้องๆทั้ง3คนเขาเล่นเอาไว้แล้วก็แบบว่า ป๊อปมาก
นี่ก็ชอบมากด้วยรอฟังอยู่เนี่ย
อ้าวแต่ก่อนอื่นฮะขอบคุณน้องๆศิลปินทั้ง3คนก่อนนะครับผม DoubleBam JIXGO
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ซาร่าฮะขอบคุณครับผม เดี๋ยววันนี้เราลารายการกันไปด้วยเพลงโต๊ะริมนะฮะ
โต๊ะริมค่ะ
แค่อยากจะรู้จัก เธอนั้นน่ารักซะสา แก่ใจ ไป
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายและตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยินยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ